นะ อีกสามตัวเราไว้ไหน แป๊บนึงนะ ดูดิดูเป็นตัวอย่างแบบ ไหนตัวไหนของไอพีข้างบนนี่เหรอ อ๋อคนเนี่ยเหรอ แป๊บนึง ยังไม่ปลด ป้อมปราการสุดแกร่งโอ้ยแป๊บนึงกูแหลก ขนาดเกมแบบนี้กูยังแหลกอีก อุทหาร ยิงมา ป้อมปราการสุดท้ายของพวก เออ เออที่ไอพีไม่ได้ตังค์อาจจะเป็นเพราะว่าไอพียังไม่ถึงด่านของพวกเราก็ได้นะเว้ย กลับไปเล่นด่าน ด่านของ โคตร เอาเปรียบพีพีที่หายเลย หล่นแล้ว ยิงตัวเดียวก็ตายเลย ไม่ มีแท็กเกอร์เยอะวะ โอ้โห โยนอย่างเงี้ย มันจะใกล้ผ่านแล้ว มันมีกล่องหกแคคเกอร์อยู่หกแคคเกอร์ คุ้มดิยิ่งกล่องดียิ่งคุ้มดิ ผ่าน ดูแบบ ใช่ผ่านไปเดี๋ยวกลับไปเล่นเดี๋ยวกลับไปเล่นให้พีพีก่อน <laughs> พีพีด่านไหน แป๊บนึงนะ สุ่มกล่องแป๊บ ทุกครั้งที่จบต้องสุ่มกล่อง โอ้กูไม่ได้ทหารมาเลย โคตรเหี้ย ไม่เป็นไร เพราะเรามายืนหนักแน่น ยืนหนักแน่นอยู่ด้วยกันจนถึงท้ายที่สุด เฮ้ยได้ทหารแล้วได้ทหารแล้ว ไหนมีอะไรตรงไหนให้เราวางเออนี่ไงตรงนี้ไงเด่นสุดเลย นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ ระยะถึงไหมวะ ระยะไม่น่าถึงงั้นเราวางแนวหน้าเลยแล้วกันแนวหลัง อู้ เจ๋ง นี่เจ๋ง อันเยอะขึ้น เฮ้ยแล้วมันบล็อกอะไรวะเนี่ยบล็อกสายรุ้ง โอเค แต่พรุ่งนี้ไม่ได้ไปสอบนะทำเองนอนเช้าจัง อ๋อโอเค โดนสวดยับ พร้อมยัง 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 ไม่บอก สิ้นสุดขึ้นได้อะสิ้นสุดขึ้นได้หรือเปล่า เป็นบอสเหรอ บอสใช่ไหมไหนดูเลือดมันดิ อ๋อด่านหนึ่งอ๋อ อ๋อด่านหนึ่งกูก็รู้ว่าอะไรโอ้โห แล้วมันตีอะมันชาติไหนมันจะโดนเนี่ย มันจะได้ เด็กจะได้ตี จะได้ตี ทำไมมันตีแรงจังวะทำไมมันตีแรงจังวะต่อยแรงจังวะ มอน มอนด่านหนึ่งมันตีแรงจังวะ ว่า กูโดนตีรัวๆ ไอ้เต้าใจ เย้ หมดเลยโอ้โหหายหมดเลย จบเลยไหมหรือว่าจะเล่นต่อดี มึงก็เล่นต่อเลยมา เว็บสองไม่พวกเราก็ใช้ไปจนอันนี้เลยไงจน wave 6 wave 5 wave 7 wave 8 wave 9 wave 10เลย เฮ้ยมาแค่สี่ตัวถึงขั้นต้องใช้ทหารมากขนาดนี้ไททันผลิตแค่ RPG เหลือแค่สาม สุ่มกล่องได้หนึ่งกล่องอันนี้ต้องสุ่ม ไม่เคยเก็บตังค์ไว้ให้เหลือได้ ก็จริงนะเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะเก็บตังค์ไว้ละแต่อันนี้ขอสุ่มบ้างเถอะ อุ้ยแล้วในที่สุดเราก็ได้หน่วย shotgun ไปแล้ว หรือเปล่า คือ shotgun ใช่ไหม มันคือ shotgun ใช่ไหมไม่ใช่ แล้วเราก็ได้ อะไรสักอย่าง เลโก้เลโก้มาหนึ่งอัน วางตรงไหนดีตรงนี้เลย ก่อกำแพงขึ้นมา ก่อบล็อกดาบ ไม่ติดโอเค มันเป็นไม้จิ้มฟันด้วยซ้ำ วัตถุดิบก็วัตถุดิบสร้างอันนี้ไงสร้าง ของ เล่นที่ตรงนี้ RPG แรงจังวะ RPG มันยิงแรงจังวะยิงทีเดียวตายเลย เล่นไว้ก่อน มีทหารเยอะกว่าโน้ตแล้วอ่ะ ไอพีเองเก่งกว่าโน้ตแล้วอ่ะมีทหารเยอะกว่าโน้ตแล้วอะตอนนี้ ก็ไอ้โน้ตมันวาง มันเห็นเรามีเห็นมันมีแค่ไอ้หน่วย shotgun นี่ที่มันเห็นมันอะ แล้ว แต่ตอนเนี้ยเราเห็น ไอ้มีทหารที่มีประสิทธิภาพขึ้นเยอะเลย ครับ คนมันเหรอเนี่ยของเราเป็นปืน AK หรือเปล่า ทำไมแครกเกอร์มันเป็นเสียงกินแทนที่เป็นเสียงเก็บวะ มันจะโดนเฉพาะตัว โอ้ในที่สุดฝนก็หยุดตกสักทีลายตามาตั้งนาน ได้ตัวเราตัวตรงกลางตัวอะไรอ๋อ โอ้ยขี่หัวกันเอง ไม่มันมา โอ้ยกดไม่ถูกกดปุ่มเล็กเกิน wave 5แล้ว ใกล้จะถึง wave ของเราแล้ว ไม่ถึง ไม่สวยตัว พวกอาร์พีร้านหมดเลย wave โอ้มี9เลือดเองอันนี้มี27อันนี้นั่น โดนแค่ shotgun หรือเปล่า เป็นปืนกลของเราอะเป็นปืน ตัว shotgun ที่อยู่ด้านล่างสุดของเองไม่โดนไม่ยิงด้วยซ้ำ อืม โอเค ไหนดูสิ โอ้0.1ซื้อได้ เก็บไป0.2เลยดีกว่าจะได้ซื้อทีเดียวเลย น่าจะรอดแล้วแหละน่าจะโดนทุกตัวแล้วแหละ มันโหด <laughs> ไอพี่มันโหดข้ามคืนเลยอะ ไหนวะ ตัวไหน โอ้72ตัวกี่ตัววะ ครับ แปลว่า ตัวนี้มันถืออะไรมันถือพั่วอยู่ถือพั่วเลือด70คาตานะจะเลือดน้อย โอ้โห โอ้โห เหลือตัวคาตานะนี่หนึ่งตัวมี เรียบ เรียบร้อยฮะผ่าน ซื้อกล่อง ซื้อจองเออซื้อกล่องสองไอ้0.2นั่นแหละ ร้อย อู้ ได้ทหารปืนลูกโม่มาอีกสองอัน วางดีห้ารออะไร ระยะ25โอเคได้ ได้ barrier มาแล้วแต่หันยังไงอะอ๋อหันอย่างนี้ ตัว R ตัวไหนตัว R ตัวไหน อ๋อ แล้วเราควรวางไงดี ตรงนี้ยังไม่มี ก็ต้องวาง ตรงนี้ โอ้ เหลือบล็อก ไอ้ที่เหลือไอ้นี้แล้วก็ไปเสริมกำแพง อีกแล้วรำคาญ เราปรับเอฟเฟกต์ต่ำมันก็จะ <laughs> ต่อสู้กับเลโก้สีเขียวปะทะสีไข่ แต่ตัวเลือด70เหมือนจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มีเยอะขึ้นเรื่อยๆพวกเราก็ต้องเสริมไปเรื่อยๆโอ้ทหารจะเต็มแล้วเหลืออีกสองตัวสองตัวก็จะเต็มป้อมแล้ว เยสโอ้ได้ตั้ง0.09เยอะจังวะ ยังไม่ซื้อดีกว่าเรารอเก็บถึง กล่องเนี่ยกล่อง เอ้ากล่องมันราคาเพิ่มด้วยเหรอ อ๋อนี่ ทำไมกล่องของเรามันราคาเพิ่มวะ แปลว่า มันมีโอกาสราคามันยิ่งสุ่มยิ่งราคาเพิ่มเหรอ ก็เนี่ยจากกล่อง 0.1 ของเรามันกลายเป็น4แล้วอะมันกลายเป็น4เฉยเลยอะ ใช่ เอานี่ มันบั๊กเหรอบั๊ก มันบั๊กตอนนี้กลับมาเป็น 0.04 แล้ว บ้า รอซื้อกล่อง 0.35 เนี่ยหรือว่า 0.5 0.5 เลยแล้ว 0.5 มีโอกาสได้หายาก โอกาสได้แร เล่นอีกไม่กี่ตาก็น่าจะถึงแล้วมั้งเว็บหลังๆเริ่มได้ตังค์เยอะขึ้น แล้วตัวอะไรอ่ะ นี่รถแข่ง เลือดเท่าไหร่เนี่ยอู้เลือดตั้ง44รถเร็ววะ มาเวฟอะตั้งแต่เวฟเท่าไหร่ไม่รู้แล้วอะ105มั้ง แต่มันก็ยิง one shot เลยไอ้พวก มันจะไม่ค่อยมีปัญหานะ โอ้เลือดลดเร็วมากลดเร็ว โอเค โอ้อีกนิดเดียวอีกสามแครกเกอร์ 0.3 แครกเกอร์แล้วก็ซื้อได้แล้ว เหลือ9แล้วจะเวฟ10แล้ว ใช่ ต้องให้นายโนช่วยแล้วแหละอย่างเงี้ย ถ้าไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านจบคลิปจบคลิป รู้ว่าเราอัดเนี่ย กินไปตั้ง1 กิกะไบต์อ่ะหนึ่งคลิปเนี่ย1 นาทีเนี่ย20 นาที เจาะเยอะจังวะ เอาสัก เปลี่ยนจากรถแข่งเป็นดิวเลยเป็นดิวแมนเลย ทีเดียวตายเลยมันปล่อยบล็อกทีเดียวเลยโอ้โห ไอ้พวกนี้มันครีเอทีฟไอ้บอสนี่มันครีเอทีฟเกินไป ไม่มันครีเอทีฟเกินไป ครีเอทีฟเกินไป ไอ้ กว่าเดิมอีก โอ้ย ตายเลย โอ้ยแรงอือตายหมด แล้วว่าเราจบคลิปไปเพียงเท่านี้ดีกว่า บาย